คีปตีมันดิ
แล้วก็ไปซื้อ mana มาแต่ skill poke มันไม่มี mana แต่ก็หมด mana แล้วพอมันเข้าปุ๊บก็ตาย
หืมเดี๋ยวเร็วสองเร็วสองก็ชิวแล้ว อ่ะเหี้ย
จะลูกแก้วได้ไหม แก้วมันจะกักเกอร์
คิวเหมียวคิวไปเลยนะ
เออใครคิวได้คิวไปเถอะเหี้ยเดี๋ยวมันไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยมันกดสองว่ะ
ดึงเอ้า ผมไม่มีเท่าไหร่
ไปคิวก่อน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมโดเน่นะครับ
ตีได้มันไม่มีอะไรเลย
ไม่ถึงไม่ถึงว่ะ
นี่ก็มีโลกทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะเล่นเป็น support นะมีสาว
ไม่มีสองแล้วมันไม่มีสองแล้ว
donate มาขอให้เล่นเพลนะเขาบอกเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรขอให้เล่นเพล sup ให้ดูหน่อย ผมก็มาเลยแฟนโดนอ้อมข้าง
อืม พี่ร้านนี่ผมเลย โอ้ไม่ใช่ละใส่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ที่ใส่มาแล้วเนี่ยฆ่ามันแทนเลย สวย ยังไม่ได้ทำหิวนะพี่อัพสองมา
มันจะผลักเราเข้าป้อมว่ะ
อืมอืม ผมเอาขวดมาแล้ว
กันไม้ปะอ๋อขวดมาแล้ว มันยังไม่ปักหวาดว่ะ
ไอไพโลโดนนวดอีกแล้ว
เฮียไปโลภาพแบบไม่เกี่ยว
ร่างจอกเกิน
โอ้ย
แม่เหมียว
แม่งหกพอดี
เหมียวเหมียวอยู่ล่างเหมียวอยู่ล่างกับเรามันยังพอคิวได้นะเว้ยเหมียว ไอ้ไพโลมาเราไม่รู้นะ กูตายตรง เหมียวมายัง
skill หนึ่งมาดิ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งไปเลยคือทำอะไรได้ทำอะไร
ระยะตะคีบ
เราสู้นะสู้นะเราตีนะ
อ่านะพี่จะดึงคีบ
สวยสวยสวย
ไปดิดิ
ศัตรูหายไป
ดึงได้เออ
เอาไหม
ยาวว่ะแบน
อยากลองกัน ผมโดนล็อกขา
ผักอันนี้ถึง ได้ปะ สวย เออพะโลมาเออ
เออเหมือนเหมือนคือคุณได้พี่เหมือนเหมือนเกมเมื่อกี้แล้วปะคุณคุณปะ
เหมือนทอมิกี้เลยอ่ะ
ไม่หวาหวาไม่ไม่ทำอะไรอีกเวลาขี้กูอีกไม่ขี้ช่วยเออเลย
ตาคีบด้วยอ่ะ กี่กองวะหนึ่งสองสามแล้วอันนี้สามแล้วไป
พี่เนกเดินลงมาล่างอ่ะเหมียว พี่
โอ้ มันหวาดตรงนี้แล้ว
โอเคเจ๊ รับเรื่อง
เดโบมันเดินขึ้นมานะเขา
เรามาได้ค่าสองแล้วนะ
ไอ้ไฟหลวงมันก็รู้นะว่ามันจะแพ้นะก็ยังเดินอยู่
อยู่ไว้อยู่ไว้
แทนพี่พี่พี่ต้องกลับอ่ะพี่หมดอ่ะ
เออ
ทันไหม
เดี๋ยวพี่แตกแตกคิวนี้ก่อน
สวยได้สองได้สองได้สอง โห มันกดสองด้วยแย่ละ
ถึงทีต้องสะสาง
ทำไมไม่บอกบอลเนี่ย
ไม่อยากวางข้างบนเดี๋ยวโดนแก้เลย
อ๋อมันไม่เห็นเลยดิ
ยังเห็นเส้นนี้ไง
ครับ
ไม่ใช่ทำไมเจ๊ไม่มาเล่นเอง
ล่างล่างสี่ล่างสี่
เอ้า
เอาเลย
มันน่าจะดิงปะ
ไม่มีต้นไม้
ไอ้ต้นไม้เอาดิพูดมันเดินไปแล้วนี่ว่า
ได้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 
เออ
ไม่เดินผลักไป
มีฮิวมีฮิวมีจะตายก็ได้
โดน โดน
ยังไม่หกเลย
เอ้าสักตัว
ได้สอง ที่ได้หกก็อันตีได้ยังไม่หกกูยังห้าอยู่เลย สวย
คีเนกมาปะเนี่ย
ทีนี้เขียวมีภาพอยู่
ชีวิอ่ะแมว มันมีบิงยัง
มันเดินไปเลย
ช่าง
กดเหตุมันกดเหตุขึ้นบนวะมันกดเหตุขึ้นบนวะ
เราได้เลยว่า
ได้พูดอะ
เพราะมันอยู่เพราะมันอยู่บนแล้วพี่ไอ้เบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์กมันกล้าเล่นแปลก
ใช่กินเอกน่าจะมา
คีเนกอยู่นี่
เนี่ย
ๆเอ้า ข้างบนเหลือสองตัวแล้ว นี่นี่นี่
คีเนกขึ้นไปนะคีเนกขึ้นไปนะ
กินเอกมาหลังอีกเออ แล้วมันอย่างแรงเลยกินเอกไอสัตว์ ไอเสือร้ายมันกลับมาแหวงกัด
จะเข้ามาเข้ามามียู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 ยูยูเออ
เอออุ้ยเหี้ย เตี้ยววิ
อุ้ย
กลับมาแบบไม่กลับพี่เมฮิวให้
ไม่กลับมาไม่กลับ
ได้ พี เค แล้ว
เคลียร์ป่าได้นะเว้ยแบน
อืมเทียบไป
ที่แตกไว้เต็ม เนี่ยอันเนี้ย
โอ้เดี๋ยว
สามวิฮิว ได้
solo queue
เดดบูดมาเดดบูดมา ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาป่าวะ
กลัวเหรอได้มาดิ
โดนขังไงมันกลัวละ อ่ะ
อลปอ มีตรงนี้อีกแล้วมัน สองกอง
เดี๋ยว
ฟ้าไปไหนหมดวะ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเราซื้อวอร์ดเองทำของแบบนี้ไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบอร์เซอร์หวดหน้าผมอยู่ ฮัลโหลไอ้ตายไปหน้าทีหนึ่งเจ๊สวยสวยสวย เฮียแล้วอันนี้เฮียแล้วอันนี้เฮียแล้วไม่มีอะไรละ สวยไพโลมาเออเออ
เออนึกว่าจะตันไม่โดนไอ้เหี้ยถ้าตันไม่โดนกูด่าเมื่อกี้อ่ะ
เออ พร้อมปะพร้อมเล่นไหมนะหมด
โหวามาล่างกันนะ
เดี๋ยวชาโดว์กลับก่อน
ต้องเก็บชาโดว์ไปเล่นในไฟอะ
อืม เหมียวพร้อมมาเดินมาเดินมา
อ่าพี่มาหิวอ่ะ
มาอยู่ได้ปะ
เดินมาเดินมามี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 
นี่นี่นี่กระต๊อด
เอ้ยไพโลโดนนะ แล้วมันเลี้ยวกลับขึ้นมาแล้วไป พี่รออยู่น้องแต่ไม่มีอันติ พูดได้พูดได้ชื่นใจไม่มีอันติ
มันมัน
ไม่ใช่ใส่เลยพี่
มันเดินมาวอร์ดป่าวะเหมียว
ไม่มันจะมาเล่นเขาอยู่แล้ว
หรอทำไมมันทำไมมันรู้อะ
เขาก็เลยจะบอดดักนี่ไง
ทำไมมันรู้ว่าเหมียวอยู่ตรงนั้น
เขาบอดดัก
แต่ไม่อยู่ละ
มันไม่รู้หรอกมันแค่เดินมาแล้วเจอเพราะเขาก็ดักไว้ไง
ไม่มีวาร์ปนะเว้ย เฮียไพโลไอ้ไพโลมันโอ้ย
ตรงนี้สองกองไป
เดี๋ยว
มีสะท้อนแล้วนี่ ชิวๆ
แต่เดนบูจะอ๋อไม่ไม่สอน
อยู่กลางอยู่น่ะ
กินเองมา
สวย มีรัดอยู่
ที่ไหนเกี่ยวกันโปเป็ดโปเป็ด
เอ้ยนี่ก็มานี่มาอีกาอีกา
มานี่มานามานา
ไปไหนแล้ววะ
เอ้ยนี่นี่นี่
นี่วิ่งวิ่ง
ได้นะได้นะได้นะเจ็บอยู่นะ
มึงมึงไม่กดอันติมึงมึงไม่รอดนะเอาไปไหม
ไม่พูดอยู่ล่างเหรอ
สวยเพื่อนเฮียฮิววิหนึ่งพอดีอะ ตายไปนะติดโซแท็บโอเค เฮ้ยมันล้างไม่ได้อะโซแท็บ
นี่เดี๋ยวกู
เฮ้ยต่อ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 
เดี๋ยวกูไม่อยู่นะ
ไม่ถุง
ต่อเลยล่าง
สวย
เอาผม งง
เอาน้องกูตาย แปลงกูดูข้างล่างอยู่ว่าเมื่อกี้
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะมาบนทำไม
ไม่ใช่ว่าเองดูเลนล่างอยู่ว่าน้อง
ป่าพี่มันบินมาตบผมเลย ผมไม่มีอะไรแล้วชาโดว์ก็ไม่มี
โอเค แต่เพื่อนวอลชนะ เบอร์เซอร์อยู่กลางว่ะ
ก็เลยงงว่าไม่ไม่แต่ล่าง
แล้วมีพอว่าเจเราสองคน
พอพอพอ เฮ้ยสวยไพโล
สวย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 
ใช่ป่ะคนนี้
เอ่อมานะมานะตรงนี้
ป่ะป่ะป่ะ
กิเนก
ไม่เป็นไรเราเดินขึ้นเราเดินขึ้นเดินขึ้น
เอาเอาเอาบนเลยก็ได้นะเราเล่นบนเลยก็ได้นะให้แปนดันอะ
ไม่มา เดี๋ยวว่าดักนี้ไว้
เฮ้ยมันหวาดส้มตรงนี้เลยเหรอ
มีวะ เห็นไหม รู้หมด
ยี่หวาดนะเอ้ยใครโดน ร้อย
ยาวเด็ดหนึ่ง
เนี่ยนักแข่ง
หลังเข้า
ก็รู้ไอ้น้อง
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ไอ้ข้างหลังนะเดพูดวอลมาไม่ใช่ไอ้ลักหน้า
โหเจ๊โดนแมงมุม น่าจะมาตายหมด แต่บน
อย่าคอน เอ้ยคิดว่ามึงเก่งแล้วเหรอ
มันไม่คอนแล้วมันไม่คอนแล้วไอ้ยังไม่คอนแล้ว
มันไม่คอนแล้วมันไม่คอนแล้วตรงนี้ไม่คอนแล้ว เจเจเจ
เจอกูได้ทุกเมื่อเย็ดเข้
เจ
เจอที่ไหนวะ กินเอกมากินเอกอันนี้นะทวินเบด
มามาล่างจะทอด
ไปหนึ่งเราเห็นกินเอก
ตายแล้ว
แมวเร็ว
มันไปละมันไปละ
รอซ้อนแปน
รอดักรีโมทด้วยรีโมทมันชอบเดินไปเก็บเลย
เอ้ยเพื่อนโดน
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ไปแบบ
หายไปเลย
เออไอ้นี่มันเห็นได้ป่ะ เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไฟโรทำเสียอีก
ช่างมันไปลอยไปได้กับมัน
อะไรวะตี้ให้นนเน่
ไม่ไม่ไม่หลุนไม่โลมาทำเสียผมจะไปเอาเดดบูดไงแล้วไอ้อันติกินเด็กมันเห็นตัวข้างบน
กูเจอได้ตลอด มันว่าอะไรวะตี้ให้นนเน่กูเจอได้ตลอด
เหมือนว่า เราเล่นให้โรเน่อย่างเงี้ย
หิวแล้วเจ๊หิวแล้ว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  แต่เจ๊โดนแมงมุมขยุ่มหลังคาอ่ะเรียบร้อยโดนล็อกตาย
ผมไม่โดน
อ้าวตบกูเหรอ ตบกูเหรอตบ
ร้อย แล้วมันแท็บเล็ตไม่ได้อะโดนล็อกโดนได้บุญล็อก
เอาทำไม
โดนล็อกเทปเรียนไม่ได้
ไม่ได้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 โดนล็อกมันรู้ไงพี่
อย่างงี้กดถีบเจมก็มันไม่ไปเงี้ยกูกดจนคีย์บอร์ดกูจะระเบิดอยู่แล้ว
อะไรมันตบกูไม่ไอ้นี่หรอกกูเกาะหนาอยู่เกาะกูยี่สิบกว่า
หมดแล้วหมดข้อ ถ้ามันดูอยู่นะ ไอ้น้องกระจอก กระจอกบอกเก่ง
กดแต่ตัวเมตาคิดว่าเก่งเออ
เกิดอะไรนะมันเกิดอะไรนะ
พอไปตาหนึ่งพอไปบอกว่าลีพอเต็งส่งเดินไม่ทัน
ตาตาเมื่อกี้เราก็สุ่ม
ปัญญาอ่อน
ใช่ไหมถ้าจะบอกว่าสุ่ม
อย่าไปตีกันดิ
เออ
เราก็สุ่ม
อย่าไปตีกันดิ กูเล่นซับกูก็พิมพ์อะไรไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ได้โชว์พาวอะไรเลย ฟ้ากำลังมา
ระวังแถวนี้ เนตวูดเคกิเน็กปะ
ที่เราไม่อยู่เลยเราถอยก็ได้เลย เนี่ยแยกแยกกันดันต่อ
เอาไง ไม่รู้อะแล้วแต่พี่ซื้อฟ้ามาแล้ว
ตามดักก็ได้ดี
เดี๋ยวมาดูข้างหน้ามันอยู่ข้างบนได้บุตร
อ่าไพไพโล ไพโลกูโดนอีกแล้ว
รู้ตกไปแล้ว อ้าว
เบอร์เบอร์เกอร์
สวย
ใจเดียวกันนี่
อยู่ข้างบน
เฮ้ยอยู่ใกล้กัน
อันนั้นตีไปแล้ว
มีอันติ มีทุกอย่าง แต่ไม่มีแฟน
เออ
อะไรวะ แล้วจังหวะซิทคอมจัดสักกูพูดเสร็จโดนพิมพ์ด่าเราจัด
ไอ้ผมไม่อยู่นี่หว่า
จะไปตีกับเขาทำไมวะ
<laughs> ก็มันบาร์ก่อนก็มันเปิดก่อน
เปิดก่อนอะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยมันบอกว่าเราตีขยะว่ะ
แค่นั้นแหละก็อยู่ไปไม่ต้องคอย เราได้ได้คลิปเราชอบ
<laughs>
ไอ้นี่ก็ขยันโยนใส่กูจังเลย
กูดาวเสร็จโยนกูดาวเสร็จโยนเออ
เอาแม่งนี่ เออ
อยู่เลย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  เอ้า
จะเอาอยู่นะ
เอามาอยู่อีกตัวไปเลยวะ
เออ
หลังเข้าเนี่ยหลังเข้าเนี่ยหลังเข้าเนี่ย
กำลังหาอยู่
มีดัด
เออเอาแม่งเยอะดิ
ถึงถึงถึงสวยสวย ใครเกิดอารักหน้าโยนแมงมุมใส่ต่อ
เบอร์เซอร์เกอร์ออกชาแมนนี่
เอาประกันไทยวะ
มาทำเป็นกลับแล้วบวกไหม
ได้
ทำเป็นกับเลย
แต่ต้องให้กระทบมีอยู่อ่ะ
ก็เอาเอาเพลงอะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ยวันเกิดฉันปีนี้
อ่าอันนั้นมันทีแมนดาวว่า
ปีมันดาว
เนี่ยรอคลิปเดี๋ยวมัน
นู่นนู่นเขาเล่นบนแล้วแบน
มันนะพี่
ว่าว่าว่ามึงวิ่งไปกันมึงวิ่งไปดิ เอ้า
ก็ทำอะไร
โอ้คิดคิดจะมาตีวอดทำไม
เพื่อนตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไอตัวไอตัวนี้
โอ้
ได้
มันไอตัวนี้มันเป็นแบบตัว เอ ที เอ็ม ปล่อยมันตายได้
โอ้
เฮ้ย
น่ากินเองอยู่นู่น ตายไปเจ๊ผมดักโอเคสวย
เอา
เบอร์เกอร์มันหายไปไหนวะ
เป็นไงล่ะ เวลา pro player เล่นมันเป็นงี้เว้ยน้อง
<laughs>
<laughs>
คืออะไรอยากชอบ เดี๋ยวคลิปมันสั้นเนอะยืดคลิปหน่อยเอ้ยเดี๋ยวคลิปสั้น
ไอ้นี่กำลังกำลังอร่อยให้ซับอะ
เหรอ อร่อยอร่อยแล้วอร่อยแล้วใช่ไหม
กดลงโอเค
แบบ
วอลเนี่ยวอลสุดท้ายเนี่ย
กูว่าไอ้นี่มันอยู่แถวนี้แหละ
ลบกรอบไม่ขึ้นนะมันมีลบกรอบปะ
อยู่ใครก็ได้อยู่ใครก็ได้อยู่ไปเลย อยู่ไปในอารักหน้ามันจะมีนั่น เออน่ะอยู่ไปเลย มันไม่เข้ามาหรอก
ไอ้บุมันอยู่นู่นอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายไอ้อยู่ขวาอยู่ขวา
น่ะมันไม่เข้ามาหรอก มันรู้เข้ามาก็โดนตีน มันก็ตาย น่ะแต่ตบเขาตบไม่เข้าหรอก
โดนแมงมุม โดนแมงมุมกัด
ไอเดบูดไอเดบูด
กูตามสุดแต่ตามไม่ทันหรอกแล้วบ้าน
ทันนะดิ
มันหนีมันหนีมันวาร์ปมันวาร์ป
เจอหนีเป็นไก่
พวก เอฟ ซี หางแถว หิวแสง
มันจะตบมันจะตบ
เบอร์เซอร์เกอร์กด ulti ให้ตัวเองตายเร็วขึ้น
มันยังไม่ได้ตบนะ
อืม
แต่มันเอากูไปแล้ว
เดี๋ยวกูตบมันเอง
ที่
แต่น้องกูตาย
ได้ไก่กับตัว <laughs>
เอาไปโอเคแล้ววันเกมนี้เพลประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปจับด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ายังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้นะ support น่าจะ เกมเดียวและเกมสุดท้ายถ้าไม่มีใครโดมาขอนะ เอาวันนี้เกมนี้ก็เดือดๆนะผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะแต่มันน่าจะ เปิดก่อนมันเปิดก่อนเหรอวะ มันเปิดเราก่อนแล้วไม่ใช่เราไปเปิดมันแล้ววะ
อะไรนะ
เราเปิดไปว่าอิซี่ยาคอน แล้วมันก็ลามปามเป็นโดเน่
อ่าอ่าใช่เอ๊ะเปิดเปิดไปแค่นั้นเองว่า
<laughs>
easy อยากคอนแค่นั้นเอง แต่มันลาม
ตอนนี้มันก็เลยด่าเลย
มันลามตาม
ก็เลยด่ากูเลยทีเนี้ยนี่มาคอมเมนต์ด่ากูแขวนกูในกลุ่มอีก
คอมเมนต์ด่ามัน